อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ channel วาว่านะครับ ก็วันนี้มารีวิวนะฮะหูฟังนะครับ Plextone นะครับก็นะเป็นหูฟัง gaming นะครับ จี แปดร้อย นะครับ เนี่ยส่งมาเป็นแบบโอ้โหมาแบบ ต้องบอกว่ากล่องเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะกล่องมาตรฐานแน่นอนครับ แล้วก็นะฮะขนส่งมานี่ไม่มีบุบสลายนะครับ หูฟังอันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ใน Shopee นะเดี๋ยวพี่แกะให้ดูเลยนะครับ ก็ จริงๆเขาส่งมาให้พี่สองรุ่นแล้วนะครับสองรุ่นแล้วนะ รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็ใส่ live stream นะครับ เล่นกันให้ดูไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมีมาเป็นแบบ สามารถเอาไปเสียบกับน่าจะเสียบกับจอโทรทัศน์ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแบบตัวแยกให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่หูฟังก่อนดีกว่านะครับนี่กล่องนะอย่างที่บอกครับกล่องโอเคนะ มาแบบ เขาเรียกอะไรส่งมานี่ไม่บุบนี่ถือว่าสำหรับในสำหรับในอ่าประเทศเรานี่ ใช้คำว่าแข็งแกร่งฮะ <laughs> นะครับใช้คำว่าแข็งแกร่งเลยนะถ้าส่งมาผ่านไปรษณีย์บ้านเราแล้วไม่ไม่ไม่บุบสลายนะครับ นี่หูฟังก็เป็นแบบนี้นะฮะ ดีไซน์โอเคเลยครับ สวยเลยครับ แล้วก็แบบ คือวัสดุก็ วัสดุก็เป็นพลาสติกเนี่ยแหละครับ แต่ว่าดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีไมค์นะฮะมีไมค์ให้ด้วยนะครับเนี่ยสำหรับหูฟังอันนี้ก็ นะพี่ว่าถือว่าครบแล้วนะสำหรับหูฟัง gaming นะแล้วไมค์ไม่ได้เป็นไมค์แบบ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะปรับมาได้ฮะ เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่าครับว่าใส่แล้วแม่งเท่แค่ไหน <laughs> ใส่แล้วเท่แค่ไหนอะมีที่ปรับเสียงด้านหลังนะครับนี่ฮะมีที่ปรับเสียงด้านหลัง นะครับ แล้วก็น่าจะใส่เล่นกับเกมได้เลย เพราะว่าเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวพี่แกะสายก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปเล่นเกมให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ตู้หูฟังว่าเสียงเนี่ยมันดีแค่ไหนอะน้องๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมด้านในนะครับ แต่ว่าจะได้ยินเสียงพี่แน่นอนนะ เพราะว่าพี่จะพูดไม่หยุดนะครับ <laughs> เออเพราะว่าพี่จะพูดไม่หยุดนะฮะโอ้โอเค นะครับ น่าจะปรับได้อีกนะนี่ หัวพี่โตไปนิดนึงนะปรับหน่อย แม่ใส่แล้วดูดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองใส่กับตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเล่นโหมดเบาๆแล้วกันนะ โหมดบอนะครับ แล้วก็เสียบตัวหูฟังเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ไม่ได้ยินแล้วครับ โอ้ โอเคเลยครับเสียง นะสามารถปรับได้นะครับ ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวหาก่อน ผมปรับอยู่ฝั่งไหน เมื่อกี้เราจับอยู่ฝั่งไหน <laughs> เออ เมื่อกี้เราจับอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาไม่รู้แป๊บหนึ่งนะ พี่ขอถอดมาดูก่อนว่าพี่จับอยู่ฝั่งไหน เออ นะครับ โอ้ เสียงแน่นมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยเปิดเปิดสุดแล้วเสียงแบบว่า จะบอกว่า กลบเสียงนะครับ กลบเสียงตัวเองข้างนอกได้เลยอ่ะ แล้วคือราคาไม่ได้แรงนะครับ เท่าที่พี่ดูมาเนี่ยราคาห้าร้อยกว่าบาทแบบ เอาจริงกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าพี่ต้องพูดดังเลยเพราะว่าคือคือคือใส่แล้วแบบแทบจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยครับ ถือว่าดีมากนะสำหรับราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นให้ดูว่าเสียงในเกมเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหนนะ คืออย่างนี้ครับน้องๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปนะ ตัวนี้เผื่อจะไปใส่เสียงไว้ด้วยนะ นี่อ่าอ่ะ แต่แต่แต่เสียงเนี่ยต้องบอกว่าได้ยินเสียงข้างนอกน้อยมากครับ ตอนนี้ที่ที่พี่ได้ยินนี่แทบแบบว่าเสียงตัวเองยังได้ยินเบาเลย พี่ไม่รู้ว่าพี่พูดใส่ไมค์อ่ะดังมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าได้ยินเสียงตัวเองในหูฟังน้อยมากนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงเกมเนี่ยชัดมากครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมจุไม่ยอมกดอีก เดี๋ยวพี่ย่อนะฮะตัวนี้ลงนิดนึงนะครับ เห็นป่ะแม่ง โคตรเท่อะ คือหนึ่งราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็พี่ว่าเหมาะสมกับการเล่นเกมสำหรับน้องๆที่แบบว่าเอองบไม่เยอะนะครับ เพราะว่าฟังจากเสียงแล้วก็กันเสียงแม่ด่าได้แน่นอนนะ เพราะว่า <laughs> คือตอนเนี้ยพี่อ่ะ คือพี่เป็นคนที่ถ้าไม่ได้ยินเสียงตัวเองพี่จะยิ่งพูดดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เออ รอฝั่งตรงข้ามกดนะครับ แต่พี่ย่อลงมานิดนึงนะเออเพื่อที่ได้แบบเห็น นะครับ นะฮะเห็นตัวเกมชัดขึ้นนิดนึงนะฮะ คือไม่คิดว่าเอาจริงๆนะพี่ไม่คิดว่าเวลาครอบไปแล้วมันจะ กันเสียงข้างนอกได้ขนาดนี้นะครับ แฟนนี ไม่ไหวมั้งนะเอาเว็กซน่ามาเล่นแล้วกันนะครับ ถึงถึงก็ต้องมาหยิบดูเลยครับ แล้วน้ำหนักเบาด้วยนะครับแค่สองขีดกว่าๆนะสองร้อยหกสิบเก้ากรัมนะครับก็คือสองขีดเกือบเกือบสามขีดถือว่าเบามากอย่างที่บอกวัสดุมันเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าทนทานแข็งแรงแน่นอนครับแล้วราคาไม่ได้แรงด้วยครับ นี่ฮะเขาด้านด้านข้างนี่เขาบอกหมดเลยนะครับใส่ได้กับนะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับ เกมนะครับอ่าพวกอ่าเขาเรียกอะไรอะ เกมบอยก็ใส่ได้นะครับ คือเขามีรูปประกอบครบเลยนะว่าใส่กับอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับหูฟังรุ่นนี้ พี่ถือว่าน่าสนใจมากครับกับราคานี้นะครับก็ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อนะครับในลิงก์เนี่ยฮะ ที่อยู่นะครับใต้คลิปนี้นะหน้าพี่แปลกๆใช่ไหม <laughs> เออปกติไม่ค่อยเห็นหน้าพี่ในคลิปใน YouTube เท่าไหร่นะครับ โอ้ โอ้ เสียงแยกซ้ายซ้ายขวาด้วยครับ โอ้ เสียงเสียงแบบไอแบบเสียงที่แบบเพื่อนเพื่อนเรากิ้งไปในกล่องอ่ะ ไอ้กิ้งไปกะลังอ่ะ ชัดมากเลยอ่ะ โอ้ เสียง skill แบบ โอ้ แน่นแน่นเกิน แน่นเกิน เฮ้ย เสียงเสียงดีจริงว่ะ แบบในหูนี่ตอนนี้บึ้มบัมบึ้มบัมมากเลย ไม่รู้ว่าเสียงแบบ คือเสียง skill อะครับ แล้วยิ่งเป็นโหมด ball mode อะอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ball mode มันเป็นอะไรที่แบบว่าแหล่งรวม skill อยู่แล้วนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งขวานี่แบบ <laughs> คือพี่ไม่ไม่ไม่ชินกับการใส่หูฟังขนาดนั้นอยู่แล้วนะ แบบบึ้มบัมจัดอะนะครับ คืออย่างเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเสียงคากุระนะครับ ที่คากุระใช้ skill อะชัดมากเลย อ่าเสียงจะแบบออกเขาเรียกอะไรออกแยกซ้ายขวาเลยนะครับ ชัดเจนเลยครับ พี่ว่าเหมาะสำหรับน้องๆที่ไปเล่นเกมพวกยิงปืนอะนะครับ อันนี้เราลองมาเล่นกับ เอ็ม แอล ดูมัน ขนาด เอ็ม แอล มันยังแยกอะถ้าเป็นเกมพวกเกมยิงปืน พี่ว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอาศัยการฟัง เพราะว่าส่วนมากอะพวกที่เล่นเก่งๆอะก็ต้องต้องฟังอะฮะ ถ้าไม่ฟังก็ตายห่าแน่นอนครับ โอ้เรียบร้อย เนี่ยตายห่าแน่นอนเลยฮะอือเสียงกล่องแม่งแบบว่ากรึงกรึงแบบ พี่กดอัดในโทรศัพท์ไม่ติดอะอยากให้ฟังเสียงมากเลยว่าเสียงมันดีแค่ไหน เนี่ยนี่คือใส่นะครับ ใส่แล้วฟังจริงนะ คือเสียงมันดีจริงครับ แต่ตอนนี้เราจะแพ้แล้วเนี่ย ฮัลโหล เนี่ย เสียงแบบเสียงกล่องลังแบบ เสียงโคตรวุดวัดมากเลย <laughs> ในหูแบบ ในหูตอนนี้แบบหลอนไปหมดแล้วเนี่ย จึมจึมจึมเลยทำไมอ่านี่พี่กดติดแล้วเดี๋ยวพี่จะอัดเสียงนะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์ไว้ให้นะ นี่ ได้อีกหนึ่งคิวแล้วได้อีกหนึ่งคิวแล้ว โอ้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 จะตาย น้ำตาจะไหล <laughs> น้ำตาจะไหล คืออันเนี้ยพี่อะแค่ว่าไม่ได้เปิดไมค์ในเกมนะครับ เพราะว่าในโหมดบอลเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เปิดไมค์กันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองเปิดไมค์ดูว่ามีใครพูดกับเราไหม ว่าเสียงมันจะดีไหม เฮ้ยแต่ถ้าเวลาพอเปิดไมค์แล้วปุ๊บเสียงในเกมก็ยังเหมือนเดิมปกติเลยครับ อาจจะเบาลงไปนิดนึงนะครับ พี่ว่าหลายๆคนที่เล่นเกมเปิดไมค์เนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่ มันจะเหมือนจะลดเสียงเกมลงไปนิดนึงนะ อู้แต่เสียงมันแบบวุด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 แบบ skill แบบแค่แบบว่าอ่าโฟเวียสเนี่ยตีธรรมดา มันได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงตีเลยอะ เฮ้ยมันมีผีเหมือนกันอะ โอ้ตายเลยอะ ออกของเวทเยอะๆครับ ตัวนี้ต้องแบบ damage เวทหนักๆครับ เพื่อที่จะแบบว่า โหดโหดโกงโกงๆ พี่ว่าออกอันนี้ดีกว่า เนี่ยเสียง skill ฟาซ่าลงซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วสมมุติว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเสียงโคตรดังอะ เสียงเสียงมันดีมากเลยเสียงในหูฟังอะ จะสู้ไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ้ยเวกเราโหดนะเว้ยบอกได้เลยปากิโต้นี่ตายเอาดื้อๆนะ โอ้โหเรียบร้อย เอาผีไปไล่ตีเขา <laughs> เออผีแม่งโคตรโหดเลยผีเวกอะ เฮ้ยเราได้เจ็ดคิวเลยนะ ยังไงวะ <laughs> ต้องบอกว่าหนึ่งที่พี่ชอบนะคือเสียงเนี่ยเสียงดังฟังชัดมากเลยไม่รู้ว่า โอ้โห แบบเอาออกอย่างงี้ปุ๊บเนี่ย รู้สึกแบบ คนละคนละความรู้สึกเลยครับ โอ้เกือบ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  อัดเข้าไปทุก skill อ่ะ <laughs> ตัวมันน่ากลัวสุดแล้วเมื่อกี้ ปากิโต้นี่น่ารำคาญสุดแล้ว คือถ้าผีเวกใช้ skill ได้นี่น่ากลัวเลยนะ โอ้เรียบร้อยโดนอีกแล้ว ออกลด cooldown ให้ได้สี่สิบก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นของ damage ต่อ เน้นเน้นเน้นความแรง skill อย่างเดียว ดูโฟเวียสกระโดดดิ ยับ <laughs> ยับ โอ้ไทเกียวรวบโคตรสวยเลยแต่ว่าไม่มีเพื่อนอ่ะ โอ้ยโดนก่อน เรียบร้อยตายเลย ได้ได้เวกมาแต่ว่าก็ตายอยู่ดีอ่ะ คือเกิดปุ๊บตายปั๊บเกิดปุ๊บตายปั๊บคืออะไรวะ <laughs> คือคืออะไรวะเกิดปุ๊บตายปั๊บเนี่ยดูผีดูผีปากิโต้ ผีปากิโต้วิ่งไล่ต่อยอ่ะ ดูดิไอ้ต่อยอย่างแรงอะต่อยทีละสองร้อยกว่าต่อยเป็นเวทด้วยเอาเอาเอา เอาเอาปากิโต้หนีผีอะเอา เฮ้ยมันมันอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยผีเวกอะ Right for me เคลียร์เลนก่อนครับไม่ไหวครับ ตายไปสักหนึ่งตัว โอ้เขามีลาฟาถึงว่าทำไมเขาไอ้นี่จัง ทำไมเขาโหดกับเราจัง <laughs> skill ยัดเข้าไปดิลาฟาเนี่ยตายไปก่อนเลยรำคาญ โอ้โหโดนไอ้ปากิโต้อีกแล้วอ่ะ ขนาดผีเราไอ้นี่นะแบบโดนปากิโต้รัวๆสองสามรอบติดๆเลยไม่ไหวเหมือนกันว่ะ รู้สึกว่าใส่หูฟังนี้แล้วแบบว่า <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไรข้างนอกเลย คือได้ยินน้อยได้ยินน้อยมากจริงๆนะตอนนี้แบบว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรจริงๆชอบอยู่ครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่อาจจะแบบไม่ถนัดใส่หูฟังเท่าไหร่นะ เพราะว่าพี่เป็นคนขี้ร้อนเฉยๆ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ จะชนะไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย โอ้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 ปากิโต้ทำไมมันโหดจังวะ นี่แน่ นี่แน่เอาเอาผี เอาผีไปแดก เอา เอาผีไปแดกเนี่ย โฟเวียสครับ อือหือ เอานี่ไปกินนะ ผี คุณรู้จักผีผมไหมฮะ โอ้โห เดินไปไม่ถึงอะตายก่อนอีกแล้วอะ นี่มันขึ้นเวลาอัดอยู่นะ พี่อัดไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเดี๋ยวว่าเปิดให้ดูนะ อือหือ พี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ ถ้า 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 เออ ไหนลองครอบไมค์ดูว่ามันจะได้ยินป่ะครับ มันน่าจะมีแบบเสียงไมค์เข้าไปอยู่นะ ได้ไหม ได้ไหม นี่นี่คือเอา เอาครอบไปที่ ครอบ ครอบไป อ่า ครอบไปที่ไมค์นะครับ น่าจะได้ยินแบบเสียงแบบไอ้นี่อยู่อะ ว่าเสียงมันเป็นแบบไอ้นี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าพี่เคยเห็นที่เขาเทสกันอ่ะ เขาก็จะแบบอย่างเงี้ยนะฮะ เอาใส่ตัวหูฟังแบบนี้นะครับ เพื่อให้ได้ นี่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 นะครับ ให้มันได้ยินเสียงนะครับ แบบว่าเสียงในเกมเป็นยังไงนะฮะ มันน่าจะแบบใกล้เคียงมากที่สุด เพราะว่ามันอยู่ในหูฟังพี่นะ พี่ได้ยินคนเดียวจะแบบว่าจะไปบอกถูกได้ไงใช่ป่ะ เออ คนเขาเรียกอะไร คนดูจะไปรู้ได้ไงใช่ไหม อันเนี้ยพี่ว่าชัดเจนเลย ชัดเจนเลยว่าเสียงดีมากน้อยแค่ไหน แต่พี่ตายรัวๆเลย รอเกิดอีกประมาณ สิบสี่สิบห้า วิเลยนะ อืม งั้นพี่อัดเลิกหยุดอัดอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเออเนี่ยได้ยินเสียงจากตรงนี้แน่นอนครับ เราอยากให้ฟังเสียงจริงๆจากตัวหูฟังเลยนี้พี่เปิดหูฟังสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเสียงในเกม นี่บอลโหมดล่อไปสิบสองนาทีแล้วอะ <laughs> เออ บอลโหมดล่อไปสิบสองนาทีแล้ว ปากิโต้นี่แหละ ตัวเดียวเลยอะ น่ารำคาญมากเลย จะแพ้ก็ปากิโต้นี่แหละ อะไรกันนักหนา โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ สู้ปากิโต้ไม่ไหวอ่ะ ปากิโต้แม่งโกงเกิน เหลือไทเกียวตัวเดียวอ่ะ ไม่น่าจะรอดละมั้งพี่ไทเกียว พี่ไทเกียวกันไหวไหมเนี่ยสี่สิบนาที <laughs> ไทเกียวบอกว่าแตกเถอะ <laughs> นะครับ ไทเกียวยังฮึดอยู่ ยังฮึดอยู่ ไม่เหลืออะไรละ เรียบร้อยครับ ไอพี่ว่าหลายคนคงได้ยินเสียงนะครับ จากเมื่อกี้นะที่พี่ลองเอามาวางใส่ที่ไมค์นะครับ พี่ว่าน่าจะได้ความชัดเจนแล้วแหละว่าเสียงมันดีแค่ไหนนะครับ ว่าเอ้ยพี่โม้หรือเปล่าคงไม่ใช่แล้วนะคืออย่างที่บอกครับตัววัสดุนะครับ ตัวอะไรก็ถือว่าโอเคครับ กับราคาแค่นี้นะครับ ถ้าไปเทียบกับ นะฮะหูฟังนะครับ โอ้ แม่ ใส่ยังไงก็เท่ฮะหูฟังอันนี้นะครับก็โอเคครับ จบคลิปนี้ละกันนะครับ แค่นี้ละกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับนะฮะตัวนี้นะครับสามารถกดลิงก์นะครับใต้คลิปนะฮะแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับ ใน Shopee มีขายนะครับสำหรับหูฟังนะครับ Plextone นะครับ จี แปดร้อย นะฮะ ราคา ห้าร้อย นิดๆเองนะครับ ใครสนใจกดลิงก์แล้วสั่งซื้อได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ